สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกห้า ใครไม่ได้บ้าง ของขวัญปีใหม่ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งเฟสหก มีเยียวยาใหม่ๆอะไรไหม สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะครับ วันนี้นะฮะก็มาพูดถึงเรื่องสำคัญกันนะครับ ที่ต้องติดตามกันในช่วงนี้คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายๆท่านนะครับ ก็ยังคงไม่ทราบนะครับว่า ตัวท่านจะได้หรือไม่ได้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดว่าใครที่ไม่ได้บ้างนะครับคือใครที่ไม่ได้ก็คือต้องทำอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมเอาไว้นะครับ มี ห้า ข้อนะครับผม ถ้าคุณไม่มีนะครับ คือถ้าคุณมี ห้า ข้อนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่ได้นะ อยากจะให้คุณไปดูคลิปนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็แนะนำให้ไปดูนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปนั้นเอาไว้ให้นะครับรวมถึงล่าสุดตอนนี้ครับเรามาติดตามของขวัญปีใหม่กันนะครับ คาดว่าจะได้มากถึง สามพันหกร้อย บาท ดังที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้ล่าสุดนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเล่าคร่าวๆก่อนสำหรับของขวัญปีใหม่นะครับ ในครั้งนี้ก็จะมีโครงการที่คาดว่าจะมาคือเราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่งเฟสหกเนี่ยอาจจะไม่มานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังต้องลองติดตามดูอีกที การเปลี่ยนแปลงก็ยังมีเกิดขึ้นเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยาใหม่ๆนะครับ ขึ้นทางด่วนฟรีเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะมีแน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นเส้นทางไหนนั้นอาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ตรงนี้ทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนต่างๆนะฮะที่จะเป็นโครงการอะไรเซอร์ไพรส์จะมีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวประชุมคอรอมอวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ จะมีการรู้ผลแน่นอน ยี่สิบ ธันวาคม ก็คือพรุ่งนี้แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามใดๆที่ยังสงสัยอยู่นะครับ พิมพ์มาสอบถามผมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือว่ากดชื่อคลิปนี้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามกันได้อย่างตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ สงสัยเรื่องไหนก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าคุณต้องการอะไรนะครับ อยากให้ผมสอนเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็กดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาบอกแนะนำกันได้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับรักษาสุขภาพมาก ดูแลตัวเองมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครไม่ได้ดูหลังวิดีโอนี้ไปดูได้ แล้วก็ของขวัญปีใหม่นะครับ ยี่สิบ ธันวาคมมีมากสูงสุดถึง สามพันหกร้อย บาท จะเป็นเงินอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนะ หลังวิดีโอนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนนะ ไปดูคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ สำหรับวันนี้ของท่านจากหัวใจ สวัสดีครับ